อยอดเศรษฐีสวดมนต์กันค่ะกิจกรรมความเพียรครั้งที่27วันนี้เป็นวันที่17ธันวาคม2567ขณะนี้เป็นเวลา17นาฬิกา26นาทีค่ะเรามาเริ่มสวดมนต์เจริญจิตภาวนากันเลยนะคะบัดนี้เป็นวันที่17ธันวาคมพุทธศักราช2567เป็นวันที่ 27ที่ข้าพเจ้ายะดาก้องวณิชกุลชัยขอถวายเสียงสดสาทยายพระสูตรพระฤทธิ์และมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังคบูชาและอาจารย์บูชาแดุ่โรบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจ,จดจ่อในอัขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทินชุมนุมเทวดาสะมันตราจักวารีสุอัตราคัดชันตุทวตา สัทธรรมมูนิราชิะสุนันตุสักโมกตังสักีกามีจารุปีขีริสิคราตเีจันตารคเณมานีทีเปรักเทจักามีตารุณาขานีเคหวัตถุมหิเคเตพุมมาจายันตุเทวาชาลธละวิสมียักขาขันทพนาคา ติฏฐันตาสันติเกยังมุลิวาราจนาสาถบูมนสุนันตุธรรมโสนกาโรอายามพะทันตาธรรมโสนกาโรอายามพะทันตาธรรมโสนกาโรอายามพะทันตาบทสวดนมัสการพระพุทธเจ้านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตตสาปะคะวตูอรหัตตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดไตรสนณคมพุทธทางสนางคาฉามิทัมังสรนางคจชามิสร้างคังสรนางคจชามิทุติยามปีพุทธทางสรนางคจชามิทุติยัมปีทัมังสรนางคจชามิทุติยัมปีสร้างคังสรนางคจชามิตาติยามปีพุทธทางสรนางคจชามีตาติยามปีทัมังสรนางคจชามีตาทิยามปีสร้างคังสรนางคาฉามิ บทชสวดสัจจกิริยาคาถานาถิเมสานนัังอัญยังพุทโธเมสานนัังวารังเอเตนะสัจวัชเชนะสูติเมโหตุสะพทานาถิเมสานนังอัญยังธัมโมเมสานนัังวารังเอเตนะสัจวัชเชนะสูติเมโหตุสะพทานาถิเมสานนัังอัญยังสังโฆเมสานนัังวารังเอเตนะสัจวัชเชนะสูติเมโหตุสะพทามหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกลางสัมัญยปยะควาสักเกสุวิหารติกบปิลวัตถุสมิงมหาวันมหาัตาภิกุสังเคนะสัตทิงปัญจมาเตหิภิกุสเตหิสัพเพหิวะอระหันเตหิสะสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุยเยนะสันนิปติตาโหติปะคะวันตังคัสนายภิกุสังคันจะอาทะูตะตุนังสัตสุทธา วาสกายิกานางเทวานางเอจัทหูสิอยังผูปะควาสกสุวิหรติกัปิระวัตถุสมิงมหาวนีมหาตาพิขุสังเคณัสติงปัญจมาเตหิพิขุเตหิสัพเพหิวะอรหันเตหิทัส ทาสหิจรรกกทาตูหิเทวตาเยปุยเยนาสันนิปติตาโ้นติพระควันตงังทัศนายภิกุสรังกันจะทันยันยูนะมยามปิเยนะพระาวาเจนุปสังกเมือยมามะปุปสังกะมิตตาวาพระควาตูสันติเกปัดเจกคาทาทาเซย,ยามาติอะทักูตาเทวตาเซย,ยาทาปินามะพาละวาปุริสซมาซัมมินชัยตังวา พาหังปะผะปะซาเลยยะซาปะซาดิตังวาพาหังซัมมิงเชยยะเอว่ามีวาสุทธาวาเซสุเทเวสุอันตาราหิตาพตระคาวาโตปุระโตตาปาตุระหังสุอัตโคตาเทวาตาพระคาวันตังอภิวาเทตาวาเอกมันตังอัดทังสุเอกมันตังหิตาโคเอกาเทวาตาพระคาวาโตตันติเกอยมังพาทางอภาสสี มหาสัมมยโยปวานาชมิงเทวากายาสมาคตาอาคตาตมหอิมังธรรมมสมยังทักขิตาวเยวะอป,ปาราชิตาสังขันติอัตถโคอป,ปาราเทวตาปะขวตัตโตสันติเกอิมังคาทั้งปภาสิตตระพิขโวสมาทหังคุงจิตตังอัตโนอุชุกรรมากงสุสาลทีวันิตานิคาเฮตาวา อินทริยานิรักขันติปันทิตาติอัทภูอปาราเทวตาปะขวโตสันติเกอีมังคาทาั้งอะาสีเชตวาคีรังเชตวาปะคีลงังอินทคีลงังโอหัจ,จมณีชาเตจารันติสุทธาวิมาาจากักกุมมาตาสุทันตาสุสุนาคติอัทภูอปาราเทวตาปะขวโตสันติเกอีมังคาทั้งอภาสีเยเก,ยเกยจิพุทธังสะราน,านังเขตตาเซนาเต พมิสันติอปายภูมิงปหายามานุสัมานุสังเทหังเทวกายังปาริปุเรสันติติอาตะคุปขภาวาภิกขูอามันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสุโลกะธาตูสุเทวตาสันนิปต,นติตาหุนติตะธาขัตังคัสสนายะภิกขุสังขันจะเยปิเตภิกขเวอะหิสุงอตีตมัฏฐานังอรหันตุสัมมาสัมพุทธ,ธา เตสามปิพระวันตานางเอตตปประมาเยวเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเซย์ะทาปิมัยยะหังเอตตาหิเยปิเตภิกขเวอภิสันติอนาคตมัฏนานังอรหันตุสัมมาสัมพุทธเตสัมปิพระวันตานางเอตัปปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอภิสอภิสันติ เตยทาปิมาหังเอตระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามนิกิตะยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามนิเทติสามิภิกขเวเทวกายานังนามนิตังสุนาทาสาธุกังมณิสิการุถาพาติสามีติเอวัมเพนเตโธเตภิกภูปะขวะโตปัจจโสสุภะวะเอตัถวุจัก โลกามนุกัสสามิยัตถภูมมาตาทัสติตาเยสิตาคิริคภารังปฏิตตาสมาหิตาปทุสีหาวสันดีนาโลมังโลมหังสาพิซัมพุนูอุทาตมนาสาสุทธาวิปัสสนามนาวิลาพุโยปัจจสติยตะวาททวานีกาปิรวัฒเวตโตอามันตยิสัทธา สาจวเกสะสเนรเตเทวกายาอภิกันตาเดวิชานณทภิกขโวติอตาปมักกะรงตุตวาพุทธะสาสนังเตสัมปาตุระหงยานังอมนุสานัทสนังอัปเปเกตมัทธคุงทัทธสหัสสังอัฏฐสัตตลิงตัสังอเตเอเกสหัสสานังอมนุสานัมัทธคุงอัปเปเกนันทมัทธคุง ทิสาสัพพาพุทธังตันจะสัพพังอภินญาญาภวะกิตวานาจกุมาตโตอมันตะยสัาะสาวเกสาสนีรตเตเทวกายะอภิกันเตอภิกันตาเตวิธานาชาภิกขะวเยวหังกิตตเยสามิขิราหิอนุภูโ萨ตัสสะตัสตะสหัสตยะ ตัตตาสหัสสาวะยัคขาปุมมากับิละวัตถวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสินโนโมธมานาอภิกามุงภิกขูนางสมิติงว่านางชาสหัสสาเฮียมะวตายักคานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสินโนโมธมานาอภิการมุงภิกขูนางสมิติงว่านางอิเจเตโซลาสสหัสสายากคานาตะวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันวันโตยศศิโนโมธมานาอภิกามุงพิคูนางสมิติงว่านางเวสามิตาปัญจสตาอยากฆานานตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยศศิโนโมธมานาอภิกามุงพิคูนางสมิติงว่านางกุมพิโรราชกฮิโกเวปุลสะนิเวสนางคุยยูนางสตตาหัสังอยากฆานางปยิลุปาสติกุมพิโร นาชกหิโกโซปาคัศมิติงว่านางปุริมันจะทิซังราชาทตาลโชตปตาสติคันทพานังอธทิตปติมหาราชายัาติโสบุตตาเจษะปะหาวอินทนามะามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนวันโตยัสิสติโนโมธมานาอภิกามมงภิกขูนางสมิตริงว่านางทักขีนันจะทีร้ังราชาววรุณโหนตัดปซาสติ ุมพันธานางอธ,ธิปติมหาราชายดสิโซ,โซป,ปุตตาปิจสาพระหโวอินทนามามหัพลาอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนวันโตทิศสิโนโมูธมาณาอภิการมุภิกูนางสมิติโกนางปัชชิมันจัติสังราชาวิรูปักโคปัสาสตินาคานางอธ,ธิปติมหาราชา กษัติโส hm ปุตตาปิตสะปะฮาโวอินทนามามหัพพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยศสิโนโมทนามาอภิกามุงพิกุูนางสมิติงว่านางปุตตรันจะที่สร้างราชากุเวโรตับปัสสติยักขานางอธิปติมหาราชายตติโสปุตตาปิตสะปะฮาโวอินทนามามหัพพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยศสิโนโมทมนานาอภิกามุงพิกุูนางสมิติงว่านาง อุตตรันจะทิสางราชาปุเวโรตักปะสาสติยัคขาอธิปฏิมหาราชาเจษสิโสปุตตาปิตสะพะหโวอินทนามามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสษสีนูโนธมาณาอภิกรรมุพิคูนางสมิติงวานางปุริมาทิสังทัตตโททักคีเนนวิรุณทโกปัชชิเมนวิรูปักโกปุเวโรอุตตะรังทิสังจิตตาโรจัตตาโรเตมหาราชา สมันตาจตุโรทิสา,าทัตทะลามาอัตถังสุวณีกาปิลวัทเวเตสังวายาวินูทาสาอาคูวันจินิกาสถา,ามายากุเกนดุเวเกดุวิปูจตวิตุโตสาาสะสหจันโทโนกะเมสะกมาเศโถจะกินนุมานนิมันุจปาณโถโอปมันโ,โอปมันโยจะเทวา,าสุมาตาลิจิต,ตโสจิต,ตเสโน จักันทัพภูนโรราชาชนสโพอาคูปัญจติโขเจวติมพโรูสุริยวัจรจะฉาสาเอเตจันเยจราชาโนคันทัพพาสหราชุพิมูทมานาอภิการมุงภิกขูนางสมิติงมนังอัทาภูนาภาษานาคารเวสาลาสหตัตจกากัมพรัสตตาลาอาคูปายาคาปายาคาสหยาติพิยามุนาตทัส ทา,า,าจารถาจะอาคูนาคายัสสิโนเอราวโนมหานาคูโสปาคัสมิจิงวานังเย,เยนาเยนาคราชชสหัสหาหารันติทิพพาทิชาทิปปักขิวิสุทธจักภูเวหาสยาเตวนามัชปัตตาจิตราสุปันนาอิติเสเตสนามังอภยันตธานาคราชา นะมาสีสุปันนะโนเคมะกาสิพุทธสันนาะสันหาหิวาจาหิอุปะวะอุปะวะยันตานาคาสุปันนาะสรณนามกังสุพุททางชิตาวาชิตาระเทนะสมุททางอาสุราจิตาภาณตูวาสวัตเสเตอิทธิมันโตยัสสิโน กาลกันชามหาพิสมาอุสอสุราทานาเวขาสาเวปฏิติสุติติจักปหาลาโทนามูจีสหะสต,ตันจากพระริปุตานาังทัเบเพเวโรจนามกาสันในหิตวาพลิงเสนางราหุพัทธมุปะคุงสมโยธนาธานิทัตเทนเตพิคูนางสมิจิงวนานังอาปูจะเทวาปะทวีจะเตโชวาโยตทาขมุงวรุณาวารุณาทีวาโซมูจะ สสาสหะเมตากรุณากายิกาอาภูเทวาทัศนสิโนทัศเเตสัตถากายาสัพเพนานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันตวันนวันตยัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกูนางธรมิติงวนังเป็นทูจะเทวาสหิสหาลีจะสมาจะทุเยยวะยมาจันทัสสุปันิสาเทวาจันธมาภูภุรักิตาสุญยะ สุปนิสาเทวาสุริยามาคูปุรักิตานักขัตตานิปุรักิตาวาอาคูมันทพราากาวสูนังวัสโวเสตโสักปูปาคาปุรินทะโททเ,เตสตเสตธากายาสัพเพนานะตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตว,ว,านนาวันนวันโตยัสสิโนโมทมานาภิการรมภิกขูนางสมิติงวานังอัฐาภูสหภูเทวาชรมคิสิขาลิวะ อริจะอริธกาจะโรชาจะอุมาปุกภนิพาสีโนวรุณาสหธรรมมาจะอุดจุจะอตุตาอจุตาจะอเนชกาสู้เลยยะลุจิลาอาคูอาคูวาสวนณีสีโนทัศเจตัตถากายาสัพเพนานตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันวันโตยะสีโนโมทมานาพิกามุงภิกขูนางสรมจริงวานาง สมานามหาสมานามานุสามานุสตมาคิทตาปทูสิกาอาภูอาภูมโนปทูสิกาอาาัฐาคูฮารโยเทวาเย,ยจะโลหิตวาสินโนปาราคามหาปาราคาอาภูเทวาเยทัสิสนโนสเทเจธัสทากายาสเพมานะเตวันนิโนอิทิมันโตจิติมันโตว,วัน,นวันโตสัสิโนโมทมานาภิกามุภิกขูนางสมิติงวานาัง สุกาคารุมหาอรุณอาคูเวคนัสาสหโอทาตะไครยหาปาโมคาคูเทวาวิจักขนาสธามัตตาหาลคกชามิสกาจะยัสสิโนธนยังอาคาปะชุนโยทิสาอาภิวัสันอภิวัสติทัศเจตตากายาสัพเพนานตะวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันนวันโตสสติโนมุธมานาอภิกรรมุภิคูนางสัมติงวนาง เมิยาตุจิตายามากัตกาจายัสิโนลัมพิตากาลามเสถาโูตินามาจัศวานิมานาติโนอาคูอทาคูปานินมิตาเกษตสทศทากายาสเพนานตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนะวันโตสัสิโนโมทมานาอภิกามุภิกูนางสมุทริงว่านางสัตเทเตเทวกานิกายาสัเพนานตะวันนิโน นามันวมเย,ยนะอาคันชุงเย,ยจันเย,ยสัทิชาสหาปวุฒิชาติมคัคคีลังโหคติน,นะมานาสว่างทะเคมูคตารังนาขังจันทางวะอัสิตาติตังสุพรม,มาปรมตัตจะพุตตาอิจจิมาตูสหสานังกุมาลูติสุจะโสรปคาสมิติงวะนังสหัสพรมมโลกานังมหาพรม,มาพิติธติอุปป,ปันโนชุติมันโตพิสมากาโยยะทศิโส พระเศธิสะอิสระอาคูปตีกวัสติโนเตสันจะมัชโตอาคาหาทิตปาริวาทิตูเตจสัพเทอภิกันเตสินเทเทวสภมะเกมาทเซนาภิกามิปัจะกันหัสะมันที่ยังเอทะคันหัพันหะสะราคะเนราคะนพันตมัตทุโบ มันตาปริวาเรธมาวูมุนจิตทะโปตินังอิจิตะทะมหาเีโงกันทะกันหาเซนังอปะอเปสยิปานินาตละมาหัจจะตะลังกะตวารนะเพราวังเะถาปาวุตโกเมโขธนายันโตวชิสวิชุโกตถาโุขัตตุทาวัดติสังขุโต อะสยังวะสีตันจะสับพังอภินญายะอวักิตวานะจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวกีชาชนีราเตมาลาตสีนาอภิกันตาเตวิชานาถาพิพมุตเตจะอาตปมาการุณจุตวาพุตสะศาสนาวีตตะปราเขหิปักกาเมงเงีตังโลมัมปิอินชยุงสัพเพีิตะสังฆามา พยาตีตายศสินโนโมทันติสหะปูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติราม,มาจากกับวัฒนสูตร เอวเมาสุตังเอกังสัมยังปะควาพาลานสิยังวิหาดติอิสิปตเนียพิคาทาเยตาตะละโหปะควาปัญจวัคคีเยพิกูอามันเตสิเทวเมพิคเวอัญตาปัปัชชิตเณน,านาะเสวิตัปพายูจายังกา,ม,ามิสุกามารสุขันลิกายุโงโกฮินคัมโมโกุูชินิโกอนาริโยอนัตถะสันหิโตโยจายังอัตติยิรามทานุโยโกทุกโกนะอนาริโยอนัตถะ สันหิโตเอเตเตพิกเวอุภูอันเตอนุปคัมมะมัชฌิมาปฏิปทาตถาคตินะอภิสามพุทธาจากคุกรณียานการณีอุปสมายะอภิายะสัมพูทายนิพานายะสงวตติกตมาจะสาพิกเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคตินะอภิสัมพุทธาจากคุกรณียานการณีอุปสมายะอภิญายะสัมพูทายนิพานายะสงวตติ อญยะเมวะอริโยอัตทังกิภูมะโหเสยะทีทางสัมมาติสัมมาสังกปูสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิพะยังโหสาภิกขเวมัจฉิมาปฏิปฏาทาตถาคตินะอภิสัมพุทธาจากักขุกะระนิยานากะระนิอุปสมายะภิญญายาสัมภูทายะนิพพานญาสังวัตติ อิทางพัวปนภิกขเวทุกครั้งอริยสัจจังชาติปิทุกขาชะลาปิทุกขามารดชัมปิทุกขังพัโสกัปริเทวะทุกขามูธาณัสุปายาสาปิทุกขาอับปเยหิตันปโยโภทุกโภปเยหิวิปโยโภทุกโภปยำปิดชังนะลาภติตัมปิทุกขังตังกิเตนะปัญจุปาทานันตาทุกขา อิทังหัวปนญิขเวทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังยายังตันหาโปโนภาวิกานันทิราคสะคา,าตาตตาตตะระภินันทีนีเซยะทีทางกามกันตันหาภาวตันหาภิภาวตันหาอีทางโัวปนญิขเวทุขานโรโทอริยสัจจังโยงตัสายเยว,วตันหายะอะเสสะเวลาขะหิโรโทจ้าโคปะตินัสสักขมม มุติอนาลโยอีทางหัวปนาพิกเวทุกคนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายะเมอาริโยอัดทังกิโกมัคคเซยทีทางสัมมาติิสัมมาสังกัปปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอีทางทุกครั้งอริยสัจจังกิเมพิกเวภุเพอนัตสุเตตุรามมสุจักคุง อุทปาธิยานะังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิตังโคปนิทังทุกครั้งอริยศัสตจจังปรินเยยันติเมพิกเวปุเพอนันตุสุตเตสุธรรมเมสุ ธรรมเมสุจักคุ้งอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโผลปณิทางทุกครั้งอริยสัจจังปริญญาตันติเมพิกเวปุกเพอนันตุสเตสุธรรมเมสุจักคุ้งอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอีทางทุกขาทมุทโยอริยสัจจันติเมพิกเวปุกเพอนันตุสเตุธรรมเมสุจักคุ้งอุทปาทิ ปันอุตปาธิปัญญาญางอุตปาธิปัญญาอุตปาธิวิชาอ,อุตปาทิอาโลโกอุตปาธิต i̇şte mm ังหูปณิธานทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปหาตับพันติเมพิกะเวปุเพนัสเตยุธรรมเมสุจักุงอุตปาธิญางอุตปาธิปัญญาอุตปาธิวิเชาอุตปาธิอาโลโกอุทปาธิตังขูปณิธานพุทธสมุทุ ตังโขปนิธังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปะทาตามพันติเมพิคเวปุเพอนันสุเตตธรรมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโปอุตปาทิตังโขปนิธังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปะทีนันติเมพิคเวปุเพอนันสุเตตธรรมเมสุจักขุง อุตปาธิยาังอุตปาธิปัญญาอุตปาธิวิชาอุตปาธิอารโลโกอุตปาทิอิทางทุกขะนิโรโธอริยสัจจันติเมพิกเวปุเพอนันสุเตธรรมเมสุจักภูมิอุตปาธิยาังอุตปาธิปัญญาอุตปาธิวิชาอุตปาธิอารโลโกอุตปาธิตังโขปณิทังทุกขะนิโรโธอริยสัจจังคติกาตับพันติเมพิขเวปุเพานันสุเตธรรมเมสุจักภม อุตปาธิยานางอุตปาธิปัญญาอุตปาธิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาธิตั้งโคปฏิทางทุกขอริยสัจจังสัจชิกัดตันติเมพิคเวปุเพอนัลสติธรรมเมสุจากอุตปาทิยานางอุตปาธิปัญญาอุตปาธิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิอีิทังทุกขะนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง ตีเมพิกคขเวปุกเพอน ode, blues, ุสตเตจะทมเมสุจักพงุทปาธิยาณนางุทปาติปัญญาธุปาทิวิชาอุปาทิอาโลโกอุปาทิตังโขปณิทางทุกขานิโระคามินิปัจจิปทาอาริยสัจจภาพเวตัพันติเมพิกเขเวปุกเพอนนุสตเตจะทมเมสุจักพงุทธปาทิยาณนังุทปาติปัญญาอุปาทิวิชาอุทธปาทิอาโลโกอุปาทิตังโขปณิทางทุกขานิโระคามินิปัจจิปทา อริยสัจจังภาวิตันติเมพิฆเวปุเพอน,นันตสุตเตตุธรรมเมสุจักพุงอุตปาธิอาณาอุตปาธิปัญญาอุตปาธิวิชาวอุตปาธิอาโลโกอุตปาธิยาวกีว,วันจะมีพิฆเวอิเมสุจตูสุอริยสัจเจุอวันติปาริวตังทวาัตาสากาดังยะตาภูตังยานทัศนังวิสุสุวิสุทังอโหสิเนหะวิเนวะตะ วหังพิขเวตะเทวเกโลกเกตมาราเกตพราหม,มเกสัสนมาพรามนิยาปชายะสทเทวมนุสัายะอนุตตดังสัมมาสัมพูทิงอภิธรรมพุโทโธปัญจญายาสิงยะตะัวจักจักโหเมพิขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันจิปรวตัตตังทวาทสากาลางังยตาภูตังยานทัศนงังสุวิสุทธังอโหสิอทาหัง พิคเวสตเทวเกโรเกสมาระเพตพระมเกศสัมมาณพรามณียาปชายาสตปรวมนุษยายานุตรังธรรมโพทิงอภิสามพุทโธปัญจัญาสิงยานันจะปณะมีทัสนางอุทะปาทิอัตปาเมวิมุติอัยมันติมาชาตินัทธนัตถานิปุณภักโวติสัทโธอั พุทธิอญจะทศหัส,สีลูกกราตุสังกรัรมปิสัมปะกัมปิสัมปเวทิอัปปมาโนจะโอราโลุภาโสโลเกปาตุระหุอาติกรมอาติกรม,มีวะเทวานางเทวนุภาวังอัทโขปคะวะอุทานังอุทานีสีัญญาสิวัตโพกูลทันยุอัญญาสิวัตโพกกลทันโยติเอิติ ทางอายัสมโตโกูณธัญสะอัญญากูณธนยเตวนามังอโหสีติ